หมุนหนึ่งทีปุ๊บควงนั่งยิงโอ้ดูดิ แค่น้องเสนอ พี่ก็สนอง เนี่ย มาทุกคน แดงแป๊ดไป แดงแป๊ดไปดิ แดงแป๊ดไปดิ เป็นไงอะตึงเหมือนกันนี่หว่าคนดูไอ K2J มันก็ตึงนะคือมันให้แบบแดงแป๊ดแดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยอ่ะมันให้หัวอย่างเดียวเลยนะมันไม่มีตัวเลยนะคนดูมันไม่มีตัวเลยครับมันยิงแต่หัวอย่างเดียวเลยนะคนดู นี่ไง แดงแป๊ดอีกแล้ว โอ้โหคมเกินไปไหมอ่ะเฮ้ยหมุนหนึ่งทีปุ๊บควงนั่งยิงโอ้ดูดินั่ง ไกลไป เชี่ยรอบนี้ต้องแชมป์แล้วป่ะได้เลยครับถ้าไม่แชมป์คนดูก็พิมพ์ด่าผมได้เลยเกมนี้ หาเวลามาเล่น
Big for me. Montana feeling like Tony. But no fuck coming my way. Trying to play
<laughs>
in your game. You're an actor, homie, you're entertained. In 10 years, yeah, I'm still in the
เป็นไงกวนตีนไหมล่ะผมกวนตีนเขาไหมล่ะไม่ได้ที่หนึ่งที่ว่าต้องเต้นฉลามมาแหละเดี๋ยวผมไปเต้นใน TikTok อยู่แต่ผมจะเอาคลิปมาลงคลิปอะเดี๋ยวผมขอไปตัดผมก่อนวันเนี้ยผมมันฟูมากเลยผมไม่อยากอัดอายเขา เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้ที่เธอเป็นทุกตรง ไอ้นั่นน่าจะงงอ่ะน่าจะแบบโอ้โหเจ๊อันน่าจะเป็นความหวังของหมู่บ้านนะความหวังของทีมอ่ะแล้วคนสุดท้ายอ่ะก็ตีแรกไปละกันเนาะโอ้ยอ้าวมีแขกผู้มีเกียรติมาโอ้ยตึงนี่มาหลายนะเราอ่ะ มาไหมอ่ะ ซ้ำพี่ไม่ได้อยาก แตกไป แตกไปดิ เฮ้ยเสียงตีนบั๊กอีกแยะมาเล่นเมืองนี้ที่ไรบั๊กทุกรอบเลยอ่ะ เอ้า แล้วไม่ชุบอ่ะ มันมีเพื่อนตรงรถอยู่นี่ เอ้าผมก็คิดว่ามันจะชุบกันโอ้โหอันนี้แม่งไม่รักเพื่อนเลยว่ะอย่าคบเด้อเพื่อนแบบนี้ทิ้งกันเลยอ่ะ ไปแยกทางกันเลยแล้วกันไอ้หำไปเจอกันน้องเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในวง พี่ก็ไม่อยากจะลงมาฆ่าสักเท่าไหร่หรอกน้องบางทีน้องก็แบบห้าวไงห้าวเกินไง แค่น้องเสนอ พี่ก็สนอง เสนอพี่ก็สนองให้หนูใครรีบไปก่อนเลยวงอ่ะ ใครรีบไปก่อนเลยใครรีบไปก่อนเลยใครรีบเข้าไปก่อนเลยนะวงอ่ะเจออีกแล้วหัวแตกอีกแล้ว โอ้ยเชื้อกระตุก โอ้ยแรงเกินไปเปล่า20 คิวอีกแล้วว่ะคนดู เฮียบ้าจัดเลย ไอ K2J บ้าจัดเลย เอาโดนระเบิดให้สักหน่อยก็ได้อะ เดี๋ยวฟรีไงไหนๆเขาก็ตายละโดนให้เขาสักหน่อยให้ธงให้เขาดูแล้วก็ส่อง จะได้ตามมาดูเรา ดูลูกแอดมี ลูกแอดมีสงสัยต้องโชว์สไนยิงหัวให้เขาดูอ่ะคนดูสงสัยต้องโชว์สไนยิงหัวให้เขาดูอ่ะ
Brothers ride for me, you job for me, set you up for free, do that shit for me.
โอ้ยถ้าผมกระโดดยิงแล้วติดหัวเหรอวะ
My God, feeling lights on me. But no fuck is gonna come in my way, tryna play me insane. You was mud in your game. You're an actor, homie, you're entertained. Into years, I'm still in the game.
ยิงหัวเนี่ยผมจะเอาทนายยิงหัวคนดูบนหลังคา ลงมาหำลงมาหนูเดี๋ยวพี่เคลียร์เองลงมา ตึงว่ะคนดู K2J มันตึงว่ะ เจ๊คมเกินสไนมันก็ให้หัวมันได้หัวหมดเลยอะคนดู มันเวอร์เกินไปไหมโอ้โห25 คิวไหนใครมินอ่ะใครมินไอ K2J อ่ะดูไว้เกมเนี้ยมันตึงไหมล่ะ